สวัสดีค่ะ พามาเก็บบัวนะคะ เก็บบัวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะบ่าวกอง ขอบคุณนะคะ พามาเก็บบัวจ้า
ลุยผู้เดียวเด้อ
<laughs> เก็บบัวจ้า อยู่ <laughs> มามาจ้ามาจ้า อยู่อยู่หนองคายเนาะอยู่ใกล้ๆกันกับอุดรเนาะ <laughs> จ้าปลูกเองจ้าอยู่อยู่หน้าจ้ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะ ขอบคุณนะคะ ยัง อันนี้ได้แล้ว
ไม่เด็กนี่
<laughs> หอบแล้ว <laughs> หอบแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โยนใส่ขี้ดินมันเห็นไหม
ได้เยอะอยู่
เอาขึ้นมาพี่ ข่อยไปลงไปน้ำเจ้าเด้อมาเนี่ย
คือว่าจังสั่น
เอาสิเมีย
อึ๊บ
สิเมียแล้วเนาะ
นั่นนั่นน่ะ อันนึงน่ะ อึ๊บ
เอาคุยเอาเองก็ เจ็บเพื่อนเลยแต่ผู้เดียว
<laughs> ระวังมือถือตกน้ำแม่นอยู่จ้ะลุยลุยลุยขี้ตมเนาะ ต้องต้องระวัง <laughs> มันก็บ่ค่อยงามปานใดดอกจ้ะเพราะว่า เพิ่นปลูกตามธรรมชาติเนาะเพิ่นบ่ได้
พูดพูดออกมาให้หน่อยสิ
เพิ่นบ่ได้ไอ้ เลี้ยงแบบว่าปลูกแบบ จริงจังอะจ้ะ ปลูกไว้ในนาซื่อๆ ขอบคุณที่เข้ามานะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ หอบแล้วหอบแล้ว <laughs> ลุยลุยขี้ตม หอบแล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้พามาเก็บบัวค่ะ ข้าวก็ยังไม่ได้เกี่ยวค่ะ แต่มาเก็บบัวก่อน
ขึ้นบนหาแล้ว
ปลา มีจ้า มี ปลาก็มี แต่ว่าไม่ได้มาเฝ้าเนาะ บางทีก็มี คนมาแบ่งไปกินบ้าง <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้มาเฝ้า
เดินมานี่เดินมานี่
โอ้ย เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว <laughs> เมื่อยแล้ว หอบ มาเก็บกับพี่สาวอันนี้ เป็นบัวของพี่สาวเนาะ อ่ะ
นี่จากนั้นเบิ่งแล้วบ่ นี่นั่น นี่โอ้โหด้วย
ไหนอะ
แล้วก็นั่นสองอ่ะ
ไหน
นั่นโน่นโน่นโน่น
ยังไม่โตเลย ยังบ่ใหญ่อยู่ อันนี้ อันนี้ได้อยู่
โน่นเลย โน่นเลยแล้วปะ โน่นก้มๆด้วยกัน
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ยืนสังเกตก่อนเด้อ นั่นคนอืมเฮา เฮาเบิ่งเฮาบ่ค่อยเห็นเฮาต้องยืนเฮา ยืนปลอมก่อน
โอ้ พี่กุ้ง เหนื่อยแล้วพี่กุ้ง สวัสดีนะคะ พี่กุ้งขอบคุณนะคะ เหนื่อยแล้วเดินลุยลุยขี้โคลน เฮ้ย หมดแรง วันนี้มีออเดอร์เนาะ วันนี้มีออเดอร์เข้ามาก็เลยมาเก็บ แต่คนเก็บหมดแรงแล้ว หมดแรงหมูกระทะแล้ว <laughs> สงสัย เถ้าแก่จะได้เสียหมูกระทะอีกแล้วมั้งเย็นนี้ เหนื่อยมาก กลับบ้านกินข้าวเที่ยง ใช่ แดดร้อนมากเลยพี่กุ้ง แดดร้อนมากเลย วันนี้พี่สาวเขามีออเดอร์เนาะ เขามีออเดอร์ขายบัว มาช่วยเขาเก็บ
เอ้ยส่วนกันมาลงดอกบัวแม่น
<laughs> เหนื่อยมาก ร้อนก็ร้อนเนาะ แต่ก็สนุกดี กี่นาทีแล้วไม่รู้ เอาสักสิบห้านาทีเนาะพี่กุ้งเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ไลฟ์สักสิบห้านาทีพอละ คนไลฟ์เหนื่อยละ <laughs> เหนื่อยมากเลย มาตากแดดเก็บบัว แดดร้อนมาก อุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูต้นข้าวแป๊บหนึ่ง หาที่ร่มๆนั่งถ่าย ไม่มีที่ร่มๆเลยพี่กุ้งดูดิ กลางแจ้งเลยอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู เนี่ยข้างๆเนี่ยเป็น เป็นนาข้าว ก็จะได้เกี่ยวแล้วนะ อันนี้ อันนี้น้ำท่วมไม่ถึง ตรงนี้น้ำท่วมไม่ถึง ข้าวก็ไม่ได้เสียหายตรงนี้ เดี๋ยวพาขึ้นไปดู ค่ะ ตรงนี้น้ำท่วมไม่ถึงข้าวไม่เสียหายตรงนี้ ข้าวยังเหลือ เหลืออยู่ หอบแล้ว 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 จะไปทางไหนดี จะไปทางไหนดี เนี่ยมันเป็นลานกลางแจ้งเลยอ่ะพี่กุ้ง ไม่มีต้นไม้สักต้น อุ๊ย ปลาก็มีนะในเนี้ย ปลาก็เยอะ แต่มีคนมาเอาแล้ว มีคนมาเอาไปกินแล้ว มีคนแอบมาเอาไปกินแล้ว ใช่ ข้าวใกล้จะได้เกี่ยวแล้วค่ะ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ได้เกี่ยวแล้ว นี่ วันนี้ได้เยอะอยู่ เด็ดสั้นๆใส่ถุง ตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นน่ะเป็นแม่น้ำสงคราม ข้างบนนี้ ส่วนฝั่งนี้เป็นสวนยาง <sighs> เอาให้น้ำ ขอบคุณค่ะ ร้อน ร้อนมาก
หาหมดแล้วบ่แถวนี้
อยู่เกี่ยวข้าวก่อน <laughs> เขาเอารถ เขาเอารถเกี่ยวพี่กุ้ง เขาเอารถเกี่ยว เมื่อเมื่อกี้มี มีรถมาดูนะ มีรถเกี่ยวข้าวเข้ามาดูทางลงนะเมื่อกี้ เดี๋ยวปีหน้าจะขยายให้มัน ให้มันเต็มพื้นที่ตรงเนี้ย ขยายนาบัว ปีหน้าเนาะ ให้เขามาทำให้ ให้ ให้รถเข้ามาทำให้ ให้มันขยายให้มันใหญ่ขึ้น ให้มันเต็มตรงเนี้ย ประมาณไร่ ประมาณไร่หนึ่งนะ โครงการ โครงการ โครงการใหญ่ มันก็ยังมีขึ้นเรื่อยๆอะเนาะ แต่มันไม่มีน้ำแล้ว ต้องให้รถมาทำให้มัน ให้มันเป็นลึกๆกว่านี้นะ ให้มันลึกกว่านี้ให้มันจะได้ขังน้ำไว้ได้
แล้วจะหมดแล้วก็กลับมันฮ้อนแดด เจ้าของสิเป็นลมแดดเด้ ไม่พอเนี่ย
<laughs> พี่สาวบอกว่าจะเป็นลมแดดแล้วรีบกลับบ้าน <laughs> กลัว กลัวคนไร้เป็นลมแดด จ้า อีกสิบนาทีค่ะ ได้สิบนาที ได้ยี่สิบนาทีเนาะ อันนี้สิบเก้านาทีละ อีกนาทีหนึ่ง ส่วนตรงนั้นน่ะ เขา เขากำลังเกลี่ยหน้าดินเนาะ เขาจะปลูกแตงโม ตรงนู้นน่ะ เขาจะปลูกแตงโม
เด้อจักเงินนะ
พี่กุ้ง พี่กุ้ง พี่กุ้งได้ยินไหม เจ้าของนาบัวบอกว่า เอ่อ ขอยืมตังค์พี่กุ้งสักหมื่นหน่อย
ห้ามซักบัว
<laughs> จะ จะมาขยายพื้นที่สระบัว <laughs> โปรเจกต์พันล้าน พี่กุ้งบอกโปรเจกต์พันล้าน เจ้าของ เจ้าของนาบัวบอกยืมตังค์พี่กุ้งหมื่นหนึ่ง จะมาขยายบ่อบัว นาบัว
เป็นหุ้นส่วนกัน
<laughs> ชวนเป็นหุ้นส่วนแล้วพี่กุ้ง <laughs>
แม่ฟักนี่แม่เธอ
ไหนอะ
ยังไง
เดี๋ยวลงไป เดี๋ยวไปเอาฝักนี้ก็บิดไลท์เนาะ
นี่นี่
ไหน
นี่นี่เห็นบ่หลังแดงๆเออ
หันหลังมาใช่ไหม เดี๋ยวลงไปเอา
ข้างล่างนั่นเด้อ
ลงไปเอาฝักนี้เสร็จก็ ขอปิดไลท์นะคะ
โอ้บ่เรื่องยืมเงินเงียบแล้วไป
<laughs> ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวดูอันนี้ อันนี้มันยังไม่โตนะ เอาเลยป่ะ อืม เอาแล้ว
ค่ะนี่กับมาเบิ่งมันจะพังบัวหน้าบัวแดง มาเบิ่งครับอย่าพาไปแต่มาเบิ่งเจ้าของหน้าบัวแบกบัวนี่
อ๋อ จะโชว์แบกบัวเหรอ <laughs> จะแบกถุงบัวเดินขึ้นสวนยาง <laughs> จากตรงนี้ไปสวนยางนี่ หลายอยู่นะ หลายหลายเมตรอยู่นะ ไป
ได้ถุงหนังน้ำเด้อ
ค่ะ เดี๋ยวเอาเอง เอ่อ ขอบคุณนะคะ คุณแหม่มอา สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ สำหรับไลน์นี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมถุงนี้เด้อ